สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูณพลล่าบุศรีและ KrooBoy Channel นะครับสำหรับคลิปนี้คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับตัวเก็บประจุนะครับสำหรับตัวเก็บประจุนะครับดังภาพนะครับก็จะมีหลายประเภทนะครับเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับที่ทำหน้าที่สะสมและก็คายประจุไฟฟ้านะครับสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายด้านนะครับเช่นเป็นแหล่งสำรองพลังงานให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ให้แสงแฟลชนะครับสำหรับกล้องถ่ายรูปนะครับแล้วก็จอสัมผัสของโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ นี่ครับก็เป็นตัวเก็บประจุชนิดต่างๆนะครับทั้งเป็นแบบเซรามิกนะครับแล้วก็เป็นแบบ ประจุแผ่นคู่ขนานนะครับจะเป็นทรงกระบอกอย่างนี้นะครับจริงๆก็เป็นแผ่นคู่ขนานนะครับแต่ว่าเอามาม้วนนะครับรวมกันเป็นทรงกระบอกนั่นเองนะครับ สำหรับสัญลักษณ์นะครับของตัวเก็บประจุในวงจรไฟฟ้านะครับก็จะมีขีด2ขีดที่ขนานกันนะครับแล้วก็ขีด ไปยังอุปกรณ์อื่นๆนั่นเองนะครับ จะมีลักษณะเป็นแผ่นตัวนำไฟฟ้านะครับที่มีฉนวนคั่นไว้นะครับ จะทำให้สามารถเก็บประจุไฟฟ้าได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับถ้าเรานำฉนวนมาคั่นเอาไว้นะครับ แล้วก็มีขั้วสำหรับต่อไฟฟ้าเข้านะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ หลักการการทำงานของตัวเก็บประจุนะครับก็จะทำหน้าที่เก็บประจุนะครับ นี่คือภาพแสดงอุปกรณ์นะครับในการทดลองเก็บตัวเก็บประจุนะครับก็จะประกอบด้วยแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ต่อขั้วบวกนะครับมายังขาข้างหนึ่งของตัวเก็บประจุนะครับจากภาพนี้ตัวเก็บประจุจะมีแค่แผ่นตัวนำคู่ขนานนะครับจะไม่มีฉนวนคั่นไว้นะครับจะมีแค่อากาศนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า มันก็จะสามารถที่จะเก็บประจุนะครับได้น้อยกว่าการที่เรานำฉนวนมาคั่นนะครับ สำหรับขั้วไฟฟ้าลบนะครับของแบตเตอรี่นี่ก็จะมาต่อกับสวิตช์นะครับเมื่อเราสับสวิตช์นะครับ เมื่อเราสับสวิตช์นะครับอิเล็กตรอนนะครับก็จะเริ่มเคลื่อนที่จากแบตเตอรี่ขั้วลบนะครับ มายัง แผ่นตัวนำคู่ขนานนะครับแผ่นตัวนำคู่ขนานนี้ เมื่อมีอิเล็กตรอนมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะมีประจุไฟฟ้าเป็นลบนะครับทำให้เหนี่ยวนำอีกแผ่นหนึ่งนะครับให้มีประจุไฟฟ้าเป็นบวกนั่นเองนะครับแล้วก็อิเล็กตรอนของแผ่นตัวนำคู่ขนานนะครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเคลื่อนที่มายัง ขั้วบวกนะครับ ไหลเป็นกระแสไฟฟ้าลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อความต่างศักย์นะครับระหว่างแผ่น ตัวนำคู่ขนานนะครับมีค่าเท่ากับความต่างศักย์ของแบตเตอรี่แล้วนะครับก็จะสิ้นสุดการไหลของอิเล็กตรอนนั่นเองนะครับจะทำให้ มีประจุสะสมอยู่ในตัวเก็บประจุนะครับ แล้วมีค่าเป็นบวก Q แล้วก็ลบ Q นะครับดังนั้นตัวเก็บประจุตัวนี้นะครับมีความจุเท่ากับ Q คูลอมนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเรานำแบตเตอรี่ออกนะครับแล้วก็นำหลอดไฟเข้าไปแทนแบตเตอรี่ณตำแหน่งตรงนี้นะครับก็จะมีการไหลของอิเล็กตรอนย้อนกลับมานะครับอิเล็กตรอน ที่อยู่บริเวณ แผ่น ตัวนำคู่ขนานเนี่ยครับก็จะไหลกลับคืนมานะครับเนื่องจากว่าไม่มีพลังงานจากแบตเตอรี่นะครับในการที่จะทำให้ตัวเก็บประจุนะครับเก็บอิเล็กตรอนได้อีกต่อไปนะครับอิเล็กตรอนก็จะไหลมาตามสายไฟนะครับมายังตัวนำคู่ขนานนะครับที่มีประจุเป็นบวกนะครับ ทำให้เมื่ออิเล็กตรอนผ่านหลอดไฟนะครับก็จะทำให้หลอดไฟติดนั่นเองนะครับก็คือมีความสว่างขึ้นนั่นเองนะครับเนื่องจากว่ามีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านหลอดไฟนะครับ กระบวนการที่ตัวเก็บประจุนะครับกำลังเก็บประจุอยู่นั้นนะครับขณะที่เราต่อแบตเตอรี่อยู่นะครับกระบวนการนี้จะเรียกว่าการประจุนะครับหรือว่า charging นะครับ ส่วนการที่อิเล็กตรอนนี้ ออกจากตัวเก็บประจุนะครับไปตามสายไฟนะครับแล้วก็ไปยัง อีกฝั่งหนึ่งของตัวเก็บประจุนะครับก็คือแผ่นโลหะคู่ขนานอีกแผ่นหนึ่งนะครับกระบวนการนี้นะครับจะเรียกว่าการคายประจุนะครับหรือว่า discharging นั่นเองนะครับ